มาอีกนะพี่
ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์ เก้าคองวันนี้ก็มี ชื่ออะไรครับขอสัมภาษณ์ด้วยครับ
ผู้อำนวยการสมพรติบันผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณวิทยาค่ะ
ครับ ได้มาเยี่ยมชมและชื่ออะไรครับ
ชื่อจารุวรรณบุญโตค่ะ
ตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ
ครับ แล้วก็จะมาประมาณกี่คนครับ
จะมาอีก3ท่านค่ะ
ครับวันนี้ก็ทุกท่านก็ได้มาร่วมเยี่ยมชมบ้านหอศิลป์ก่อนจะเป็นพิพิธภัณฑ์ ของบารมีของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพยันโตบงศรีสุรคัง แล้วก็รูปปั้นของบุรพกษัตริย์ทุกองค์เล่าเรื่องตั้งแต่ยุคสมัย พ่อรามขุนแหงถึง เจ้าพ่อองค์ดำพระเอกสมราชถึงพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10นะครับ ตอนนี้เราก็หล่อปั้นรูปใหญ่เข้าพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้ให้เด็กนักเรียนเรียนรู้ว่าประวัติศาสตร์เป็นมาอย่างไง แล้วก็ประวัติศาสตร์ของการสร้างเมืองปัญจคามของครับของต้นตระกูลนะครับ แล้วก็ของเก่าพื้นบ้านอีกมากมายเลยครับเชิญครับ เชิญเขาเยี่ยมชมได้เลยครับนะครับ นี่พวกเป็นพวกหยกนะครับหยก นะครับ แล้วก็เป็น
ทันปะ
นะครับ
ไม่ค่ะ
จะร้อนหน่อยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้คือแค่เปิดเป็น ยังไม่ปิดติดแอร์ว่าเหอะเป็นพัดลมก่อน
แล้วก็ใส่ถ่านข้างใน
นะครับ
ถ่านที่เรากินหมูกระทะเนี่ยนะข้างใน
นี่ก็ ทุกท่านก็ได้เยี่ยมชมนะครับ
แล้วก็เอารีดผ้า
ที่บ้านเราก็มีอยู่อันหนึ่ง
แล้วก็ พอเวลานั้นก็ต้องวางกับ ใบตอง อืม
อันนี้ก็จะเป็นยุคศตวรรษ21นะครับ
อืม
พวกนี้ครับศตวรรษ 21 ก็ค่อยดูครับมันเพราะว่าเราพวกเราที่มันแคบ
เป็นกาต้มน้ำสมัย อ่า
ถ้าที่นู้น4 ไร่สร้างเต็มเลยครับ
อันนี้คือกล้องถ่ายรูปโบราณ
ใหญ่มาก โบราณแล้วก็เครื่องใช้หนังโบราณนะครับ แล้วก็เป็นบุพกษัตริย์องค์เล่าเรื่องของท่านทั้งหมดเราเก็บสะสมท่านได้หมดเลยนะครับ ก็ลองดูครับ อันนี้จะเป็นห้องยีนของอเมริกานะครับ
เชิญเชิญชมค่ะห้องยีน
เราจะไปดูทางนี้ก่อนใกล้กันครับทางนี้ก่อนครับเอาเย็นๆก่อนร้อนแล้วครับเริ่มร้อนแล้วอันนี้จะเป็นพระวังหน้านะครับวังหน้าของในสร้างสมัยรัชกาลที่3ที่4ที่5นะครับวังหน้าวังหลังเป็นพระสมเด็จคลังจะมีใบรับรองยืนยันทุกใบนะครับทุกนี้มีใบรับรองแล้วคือประกวดได้ที่1หมดนะครับ คือสมเด็จพระคลังแท้ๆนะครับนี่ครับมีใบรับรองหมดนะครับจาก
อันนี้เป็นหีบสมบัติเลย
ครับนั่นคือสมบัติท่านนะครับ คือลองเล่าไปอ่านเข้า Google กันได้ครับลองเล่าเรื่องว่าไปอ่านว่าเป็นยังไงมาไงครับนะครับ แล้วก็นาฬิกาตั้งแต่สมัยของฝรั่งเศสของตั้งแต่รัชกาลที่5ในส่วนเล็กๆนะครับ ส่วนเล็กๆนะครับ ก็คือส่วนเล็กๆนี่ครับ ส่วนเล็ก
สมเด็จวังหน้า
ๆวังหน้าและวังหลังวังหลังอยู่ด้านนี้ครับนี่วังหลังครับ อันนี้เอาแค่โชว์ให้ดูนะครับ ให้โชว์ อันนี้จะเป็นนาฬิกาเยอรมันกับของไอเดินทุกตัวนะครับ เป็นของอะไรนะ นาฬิกาของญี่ปุ่น อันนี้ของเยอรมัน อายุ 80-90 ปีไม่เหมือนกันนะครับ เพราะที่นี่จะสะสมของไม่เหมือนกัน ดูหน้าไม่เหมือนกัน
อันนี้ อันนี้ก็เป็นเครื่องเงินโบราณนะคะ
เงินนี่ของแม่ก็ใส่ทุกคนนะครับพวกนี้คือผมก็ได้รับมรดกจากแม่มาอันนึง นะครับ เป็นเงินพวกนี้เงินพุดด้วงเงินลางเงินห้อยเงินทองคำเงินช้างสามเสียน